แจม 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 เขากระแจม กระแจม เขากระแจมเนี่ย ปิด ปิด ยูฮู ปิดแม่งแล้วไอ้สัตว์ ทุย เสาเปิดทับพ่อแม่งเหี้ย แล้วหลักเป็นไง กูเป็นไผไอ้เหี้ย กูเป็นไผ มึงกูเป็นไผ ไผอะไร ไพลิน ไพลิน เขาไพลิน สยอง สยองอะไร ไพรัช ไพรัช สยอง ไพลิน ทุย เหี้ย สิ่งมึงทำ มึงดูในบ้านเมือง เหี้ย ควายแม่ง อีเหี้ยแม่งเหี้ย โคตรพ่อแม่งโคตรปัญญาอ่อน อะไรคือโคตรปัญญาอ่อน อะไรคือหลักในแนวทาง เติบโตเป็นผู้ใหญ่ อยากเป็นอะไร ไพรัช สลบไพลิน ไพลิน สลบแพร โอลิน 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 โอย โอลิน หิน เหี้ย มึงดูสิบ้านมึงเป็นไงไอ้สัตว์ อะไรคือแนวทางพวกมึงไอ้เหี้ย อยากเป็นไพรัช ไพรัช สลับไพลูน ไพลูน ไพลิน พูดตรงๆ อะ อะไรคือภาคกลาง อะไรคือมือผากัง มือผากัง ผากัง กังอะไร กังนัมสไตล์ เหี้ย มึงดูโรงงานเขาเสียหายมาก เขาไพรัช ไพรัช ไพรัช พลบสยบ ไพลิน ไพลิน โอลิน โอลิน โอลโอเล โอหลอง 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 อุตัง เหี้ย ซีบี ซีไอบี ซีบี ซีไอบี พูดตรงๆ อะ มันเป็นกฎหมายกันนะ อะไรคือคำว่ากฎหมาย อะไรคือมาตรา อะไรคือหลักที่ปกป้อง อะไรคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เหี้ย คำว่าพิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยคืออะไร สัตว์เนี่ยคืออะไรเนี่ย สิ่งที่เป็นของราษฎรไอ้สัตว์แม่งเหี้ย ทุย วางยาให้เขาตายอย่างนี้เลย โคตรพ่อแม่มึงอยากจะบอกเป็นอะไรพวกมึงอะ ไอ้เหี้ย ไอ้สถุนโคตรหมาจีแม่งไอ้สัตว์ พิทักษ์สันติราษฎร สัตว์เนี่ย นี่คือสัตว์ที่เป็นของราษฎร คือราษฎร ของป่าไม้ ของแนวทาง ไอ้เหี้ย ไอ้สถุน อยากเป็นอะไรพวกมึงอะ ทุย ไป CEB CIB ไป ไป ขาย FZ ขาย FZ ไปนั่น ไปดูสิ อะไรคือหลักแนวทางของประเทศไทย ไอ้เหี้ย ประเทศไทยเป็นโรงเรียน ถามสิอนาคตเด็กไปทางไหน ไอ้เหี้ย เย็ดแม่งไอ้สัตว์ อนาคตเด็กอะ มึงแยกเขาไปทางไหนอะ ไปทางข้างหน้า ไปทางข้างหน้า ไปข้ามทางม้าลาย ทางม้าลายพ่อมึงสิ เขาสะพานลอย สะพานลอยใช่ มันต้องมีรอยตายก่อน รอยขีดก่อน รอยเหี้ย สะพานลอย นี่ไงรอย คำว่าสะพานลอยเนี่ย มึงลอยที่ไหนรู้ไหมอะ อะไรคือรอ ไอ้ควายแม่งไอ้เหี้ย อะไรคือคำว่ารอ อะไรคือหลักที่เป็นแนวทาง ไอ้เหี้ย ทุย ไป เซบรา อะไรคือเซบรา เซบรา อะไรคือม้าลาย ม้าที่ไหนลายรู้ไหมอะ มึงรู้ไหมม้าที่ไหนลาย เขาว่า ม้าลาย ม้าลาย ใหญ่ยักษ์ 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 ม้าลาย ม้าลาย อะไรคือพวงมาลัย ใหญ่ยักษ์ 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 เขาหลักไปผีเสื้อสมุทรไงไอ้เหี้ยสัตว์ อะไรผีเสื้อสมุทร ไอ้เหี้ยไอ้สถุน ไปเล่นผีเสื้อ ผีเสื้อเนี่ยเห็นไหม ระบบสาธารณะที่เป็นความปกป้อง ปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัยพ่อ ปลอดภัยแม่ง ปลอดภัยเหี้ยสัตว์ หลักประเทศมึงเหี้ยเลยไอ้สัตว์ ของพื้นที่มึงเหี้ย เหี้ย เหี้ย หลักมึงเหี้ย เหี้ย หลักที่มึงเหี้ยนี่ไง หลักเหี้ย เปิดบ้างปิดบ้างเหี้ย เขาหลัก วีซ่า วีซ่าซะ วีซ่าซะ ซะอะไร สกมอย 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 สกาล สกมอย ทุย นี่เราไปเอาเสียเมือกได้นู่นปุ้น เขาเรียกหลักที่เป็นอะไร เมือง เมือง อะไรคือ city เหี้ย อะไรคือ city car อะไรคือ city car อะไรคือ city drive อะไรคือสิ่งที่เป็นเขามีอยู่แล้วเนี่ย อะไรคือมีอยู่แล้ว มึงเสนออะไร ทำให้เขาพัง ทำให้ฮอนด้าก็พัง เพื่ออะไร อะไรคือ city car มึงคิดว่าเขามีกระบะไหม เขามีในทางเหมือนกับมึงไหม ไม่ นี่คือหลักที่เป็นอะไรอะ แนวทางของอันเดียวที่มึงมายัดใส่เขาเสียหายไอ้เหี้ย ไอ้สถุนโคตรแม่งไอ้เหี้ย ชาติชั่วไอ้สัตว์ อยากทำลายในสิ่งที่เป็นอะไรอะ เป็นรถยนต์ของอะไร ของอันเดียวที่มึงยังรู้ๆ กันอยู่นี่คืออะไรอะ เนี่ย อะไรคือ city car อะไรคือแนวทางแบบไหน ไอ้เหี้ยสถุนโคตรหมาสีแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยชาติชั่ว โฮมจิมิ ไปอยู่ มึงอยู่อะไรนะ โฮมจิมิ โฮมจิมิพ่อมึงเหรอ โฮมจิมิน อะไรคือโฮ โฮนี่คือโฮม อะไรคือโฮม อะไรคือมี มีอะไร มึงมีไหม อะไรคือชี อะไรคือชี หลักที่มึงเคารพต่อหลักเป็นมิล มิลคืออะไร ไม่ได้ ไอ้ 1 เมตร 1 มิลลิเมตร เขาก็ยังเข้าใจ เขามาเคารพต่อมิลลิเมตร อะไรคือมิลลิเมตร หลักที่เป็นอยู่ในหลักที่เป็นทุกอย่าง ตัวหลักที่เป็น M M ที่อยู่ในเป็นแมนแมน ตัวหลักเป็นความอิน อินน่ะคืออะไรไอ้สัตว์ มึงโคตรพ่อแม่งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ มึงโคตรดูถูกคนไอ้เหี้ย หลักประเทศมึงไอ้เหี้ย ประเทศอะไรอะ คนละหลักอะไรอะ CIB CIB คำว่า C เนี่ย มันคือ C มึงรู้ไหม นั่นแหละคือไม่ต่างจาก China ไม่ต่างจากหนึ่งในหลักของ China อะไรคือ China อะไรคือสากล อะไรคือ indochin แต่มึงเอาเขาไปล้อนี่ ล้อที่อะไรอะ มัน C เนี่ย อะไรคือ C AC อะไรคือหลักของไฟฟ้าไอ้เหี้ย มึงรู้เนี่ย เย่ เปิดแล้ว เย่ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เย่ เปิดแล้ว เย่ เนี่ย AC AC C C ไม่ใช่ C เย่ ไม่ C AC AC เย่ เหี้ย ทุย